เปลี่ยนบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมพาไปดูกิจกรรมดีๆของหมวดเสนารักษ์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดบ้างนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้นำชุมชนออกตรวจสุขภาพประชาชนผู้สูงอายุและกลุ่มหกศูนย์แปดที่อาศัยอยู่รอบค่ายของพื้นที่จังหวัดขอนแก่นโดยกำลังทหารชุดแพทย์พยาบาลหมวดเสนารักษ์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมบ้านหนองบัวตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพพร้อมให้คำแนะนำด้านสุขภาพแก่ประชาชนซึ่งกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดได้สนับสนุนชุดหมอเดินเท้าโดยเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยและแพทย์ทหารจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าออกให้บริการตรวจวัดความดันโลหิตตรวจสุขภาพในเบื้องต้นพร้อมทั้งแจกจ่ายยารักษาโรคยาสามัญประจำบ้านและเวชภัณฑ์ต่างๆแก่ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม ในกิจกรรมดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมประมาณห้าสิบคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดเป็นกลุ่มคนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษโดยต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะคะสำหรับกลุ่มประชาชนเหล่านี้ และกลุ่มผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้มีโรคประจำตัวใน เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังด้วยค่ะ